สวัสดีจากสนามบินนานาชาติชางอีนะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับ วันนี้ผมมาต่อเครื่องนะครับ บินมาจากกรุงเทพ แล้วก็มาต่อเครื่องที่นี่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางคือเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็สนามแต่ว่าสนามบินที่สิงคโปร์ยังมีผู้คนมากมายนะครับ อันนี้เป็น Terminal สามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งรอที่เลาช์นะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ ก็เดินตรงมาที่เอ่อ Terminal สามนะครับ เจ้าหน้าที่ก็แจกบัตรอันนี้ให้นะครับ เป็นลักษณะของผู้โดยสารที่จะ transit นะครับ ก็ถามว่า transit หรือเปล่า ถ้า transit ต้องมีสายรัดข้อมือสีม่วงนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาให้สั่งบอกว่าให้ใส่ตลอดนะครับ ร้านค้าในสนามบินนะครับ ก็จะมาดูกันร้านอาหาร food court ก็ยังมีนะครับ แต่ว่าหลายๆร้านนะครับ ก็ยังปิดให้บริการอยู่นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับ วันนี้วันที่ ห้า มกรานะครับ ปีเอ่อ สองพันยี่สิบสองนะครับ เนี่ยครับร้านอาหารยังเปิดอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้เปิดทั้งหมดผู้คนเยอะยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรทานที่เลาช์ดูนะครับ บรรยากาศทั่วไปในสนามบินนะครับมี free movie ให้ดูด้วยนะครับ ต่อเครื่องไม่ยากนะครับ ยังมีเวลาอีก สาม ชั่วโมงของผมยังไม่บอก gate นะครับ แต่บอกว่าอยู่ที่ Terminal สามนะครับ อย่างร้านต่างๆก็ยังบางร้านก็ยังปิดอยู่นะครับ ทั้งที่แบบว่าประมาณ สองทุ่มเองนะครับนี่นะครับ เราจะขึ้นไปดูที่เลาช์กันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผู้คนก็ยังมีมากมายอยู่นะครับ เดินไปเดินมาแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ ครับ ก็ต้องเว้นระยะห่างให้ดีนะครับ ร้านแบบนี้ก็ยังปิดอยู่นะครับ ร้านฝั่งตรงข้ามก็ปิดนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะแวะเข้าไปดูดิวตี้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เอ่อ ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปที่เลาช์นะครับก็เป็นการเดินทางมาต่อเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ด้วยบินด้วยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ ผมก็มาแนะนำบรรยากาศทั่วไปนะครับ ในสนามบินชางอีสิงคโปร์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ